สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ก้องเหมาห่อหมกเกลี้ยง นับถือหัวใจกัอง ปิยะ ไม่ทอดทิ้ง เหมาห่อหมก ม้าอรนภา กลางตลาดจนเกลี้ยง ต้องบอกว่านับถือหัวใจกัอง ปิยะ หลังไม่ทอดทิ้งพี่สาว ช่วยเหมาห่อหมกของม้าอรนภากลางตลาดจนเกลี้ยงเลยทีเดียว เป็นที่ทราบกันดีว่าพิธีกรฝีปากกล้าอย่างม้าอรนภากฤษฎี หลังจากห่างหายจากวงการบันเทิงไปยาวนาน เธอนั้นก็ได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายห่อหมก ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน และล่าสุดต้องบอกว่านับถือหัวใจกัอง ปิยะ หลังไม่ทอดทิ้งพี่สาว ช่วยเหมาห่อหมกของม้าอรนภากลางตลาดจนเกลี้ยงเลยทีเดียว โดยกัอง ปิยะได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้ได้ทานสักทีนะคะ แฮชแท็ก ห่อหมก แม่คุณม้า แอสไซ ม้าอรนภา ได้อร่อยสมใจแน่นอน เพราะติดใจรสชาติ แฮชแท็ก ห่อหมก แม่คุณม้าอรนภา มานานมาก มาที่ไรหมดทุกที ครั้งนี้โชคดีสุดค่ะ แถมไม่เจอพี่มานานมาก ดีใจมากๆค่ะ คิดถึงและเป็นห่วงเสมอนะคะ แฮชแท็ก ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ แฮชแท็ก เควินเลด ขณะที่ม้าอรนภาก็ได้โพสต์เช่นกันว่า กัอง ปิยะมาเหมาห่อหมก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน หายคิดถึงเลย คุณมาวินน่ารักอีกแล้ว มาอุดหนุนห่อหมกแม่ แล้วยังทำรูปแม่มาให้ แล้วยังอวยพรแม่อีกด้วย น้ำตาจะไหล แถมยังเป็นห่วงใยน้องสาวอีชั้นที่คอยดูแลแม่ เลยเอาลอตเตอรี่ที่ถูกเลขท้ายสองตัวมาให้เป็นกำลังใจ ซาบซึ้งใจจริงๆ คุณรุจิเจ้าแม่แห่งซิสเล่มาอุดหนุนห่อหมกแม่อีกราย แถมยังเอาเครื่องสำอางมาฝาก น่ารักมิรู้ลืม วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันที่เก็บไว้ในความทรงจำมิรู้ลืม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ